การกำจัดหญ้าดีที่สุดในนาข้าวไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับใช้วิธีนี้ ครับสวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพาพี่น้องมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์มากสำหรับพี่น้องที่เป็นชาวนาที่ หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้สารเคมี รู้สึกว่าเข้ามาครอบงำกับพี่น้องเกษตรกรเราโดยเฉพาะชาวนานะครับ ในการใช้ปราบ วัชพืช หรือใช้ปราบหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ได้ผลที่สุดนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่ สนใจออร์แกนิกนะครับอยากจะได้ข้าวไว้สำหรับทานเองให้ลูกหลานปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ เปรียบเทียบให้พี่น้องดูนะครับว่าการใช้วิธีการทำนาเสร็จแล้วก็ปั่นดิน ปั่นตอซังนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ไม่ได้ปั่นพี่น้องสังเกตดูนะครับหญ้าจะขึ้นเต็ม แต่ฝั่งนี้ไม่มีหญ้านะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูว่าเราใช้วิธีการแบบไหนนะครับ ถึงได้ผลขนาดนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็ ประมาณ จะเข้า กลางเดือนพฤษภานะครับก็พี่น้องเกษตรกรบางท่านก็ เริ่มไถกลบ นะครับเริ่มไถเพื่อที่จะปราบหญ้านะครับ แต่พ่อแม่พี่น้องมาดูคลิปนี้ก่อนน้องจะรู้นะครับว่าการปราบหญ้าไว้ตั้งแต่ต้นปีหลังจากเราเก็บเกี่ยว มันได้ผลแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องสภาพที่นาที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับหลังจากที่เขาเก็บเกี่ยวเสร็จ เขาใช้วิธีการปั่นนะครับหรือใช้วิธีการไถกลบตอซัง เพื่อรักษาหน้าดิน นอกจากนี้นะครับพวกเศษฟางเศษตอซัง ก็เน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องดูได้นะครับ นี่แหละครับ ยังจะไม่มีหญ้าอีกนะครับนี่คือข้อดีนะครับพี่น้อง แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ฝั่งนี้ไม่ได้ไถกลบนะครับพี่น้องดูหญ้าจะขึ้นเต็ม นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ คือไม่ได้ไถกลบนอกจากเราจะไม่ได้เศษตอซังไม่ได้เศษฟางเน่าสลายในดินในที่นาของเราแล้วนะครับ เวลาเข้าต้นฤดูฝนจะมีหญ้าขึ้นเต็มนะครับ ลักษณะนี้นะครับพี่น้อง ทีนี้มาดูนะครับไถกลบเป็นยังไงครับ ไม่ต้องใช้ สารเคมีเลยนะครับพี่น้อง ได้ผลมากเลยนะครับพี่น้องดูได้นะครับ เมื่อไถกลบลักษณะนี้นะครับเวลาต้นฤดูฝนการปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็หว่าน ก็ได้ผลนะครับพี่น้อง หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี นะครับก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับว่า วิธีการนี้ได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ เลยให้พี่น้องดูนะครับว่าการ ไถกลบตอซังนะครับนอกจากเราจะได้หน้าดินที่ดีแล้วเรายังประหยัดขั้นตอนในการทำนาอีก นะครับพี่น้อง ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ ว่าวิธีการนี้ ได้ผลนะครับ พี่น้อง เราไม่ต้องใช้สารเคมีเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูแปลง ที่ไถกลบเต็มแปลงเลยนะครับว่าผลเป็นยังไงพี่น้องฟังนี้ ดูได้นะครับ จากการที่ใช้วิธีการปั่นหลังจากที่เราเก็บเกี่ยว หรือพี่น้องปั่นไม่ได้ก็ใช้วิธีการไถกลบนะครับ จบครั้งเดียวเลยนะครับใช้วิธีนี้ นี่นะครับก็จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ คลิปนี้ ก็การแก้ปัญหาที่นาไม่ให้มีหญ้าใช้วิธีนี้นะครับได้ผล นะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ